สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับ เพิ่งจับขึ้นฝูงมาตัวนี้ เตะเช็คแววดูไปห้านาทีเมื่อคืนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไก่แววดีมากนะครับ อนาคตดีๆเลยครับตัวนี้ เป็นพม่าง่อนนะครับ อายุแปดเดือน น้ำหนักตอนนี้สองสามสองสี่นะครับลอยชนสองห้าสบายครับ รูปหล่อนะครับตัวนี้ สไตล์การชนเป็นไก่เดินเตะได้ถอยเตะได้นะครับ เป็นไก่จังหวะดีครับเหลี่ยมดี ถ้าคู่ต่อสู้ถอยเรา เราจะเดินเข้าไปเตะนะครับตัวนี้ ถ้าว่าเกิดว่าคู่ต่อสู้เดินก็ถอยขยับเตะ เตะเข้านะครับ แม่นเบอร์แข้งดี อนาคตดีๆนะครับตัวนี้นะ น่าปั้นมาก ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปได้เลย ดูครับ สาสารอๆนะครับ สายเหลี่ยมสายลีลาไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ แนะนำเลย ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ